ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้เริ่มดำเนินโครงการสินเชื่อ 1 ตำบล 1 SME เกษตร เมื่อต้นปี 2559 โดยมีเป้าหมายในการสนับสนุนสินเชื่อกว่า 72,000 ล้านบาท เพื่อส่งเสริมเกษตรกร รวมไปถึงผู้ประกอบการในภาคการเกษตร ให้มีแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ รวมถึงแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร ซึ่งจะเป็นการยกระดับการทำเกษตรขั้นปฐมภูมิ ไปสู่การเป็นอุตสาหกรรมเกษตรตลอดห่วงโซ่ พร้อมเชื่อมโยงการผลิตทางการเกษตร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปสู่ปลายน้ำ เปลี่ยนการทำเกษตรกรรมแบบเดิมไปสู่ความทันสมัย และสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น
การที่เข้าร่วมกับ 1 ตำบล 1 SME เกษตรที่เข้าไปร่วมก็คือทำให้เกิดการรวบรวมของกาแฟเชอรี่ก็มากขึ้นนะฮะแล้วก็เราต้องการที่จะพัฒนาในสิ่งที่ทำอยู่ให้ได้คุณภาพดีที่สุดเพื่อรองรับในอนาคตต่อไป ในเมืองไทยเป้าหมายต่อไปก็คือเปิดร้านกาแฟแฟรนไชส์ไม่ต่ำกว่า 500-600 สาขา ต่างประเทศทั้งหมดนะฮะเราก็ต้องขยายธ.ก.ส.ดูแลให้เราตลอดทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องที่นี่ดีขึ้นนะครับ
ธ.ก.ส.เนี่ยนะเป็นเส้นเลือดใหญ่ป้าเลย พูดโดยไม่ต้องคิดเลย เพราะว่าเขามาต่อชีวิตป้าในช่วงที่ป้ากำลังจะขาดใจต้องพูดอย่างนี้เขาก็มาต่อชีวิตป้าช่วยทุกอย่างนะป้าไม่ว่าเรื่องเงินไม่ว่าเรื่องการตลาด เงินทุนตรงที่ป้าได้มาตรงนี้นะมันเป็นเงินทุนของ SME ได้ดอกเบี้ยถูกด้วยเกิดประโยชน์จากการจ้างงานซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่มีรายได้ที่จะไปเลี้ยงครอบครัวเขาอันนี้เป็นเรื่องจริงเกิดประโยชน์จากเกษตรกรที่นำสินค้ามาส่งคนที่ปลูกพริกปลูกผักปลูกไอ้มะเขืออะไรพวกนี้คือมันเกิดผลดีอ่ะมันเกิดผลดีมากเงิน SME ตัวเนี้ย
เมื่อก่อนนะฮะเราก็ไม่มีเครื่องมือทันสมัยนะครับเราก็ทอดทุเรียนได้วันประมาณสัก500 โล 1 ตันก็เต็มที่แล้วครับผมแต่ตอนนี้เรามีเครื่องจักรทันสมัยได้รับการสนับสนุนจากธ.ก.ส.ได้เอาเงินกู้ออกมานะฮะก็เป็นการพัฒนาซื้อเครื่องจักรเพิ่มซื้อเครื่องสไลด์เพิ่มเพิ่มกำลังแรงงานเพิ่มนะฮะปัจจุบันเราทอดทุเรียนสดๆลูกใหญ่ๆนะครับได้วันประมาณสัก10 ตันเนี่ยนะครับ พอเราพัฒนาตัวสินค้าตัวนี้มากขึ้นทางธ.ก.ส.ก็เชื่อมโยงนะครับโดยเอาผู้ประกอบการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่รวบรวมทุเรียนนะฮะที่อยู่ห่างไกลจากโรงงานเรามีการรวบรวมสินค้าแล้วก็เอามาส่งเราโรงงานโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นราคาที่เขาได้จะได้ราคามาตรฐานก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยครับผม
ตอนนี้ก็คือเราจะใช้เงินของธนาคารธกส ธกส.เขาจะจับมือกับภาครัฐเพื่อช่วย SME ตรงนี้คือดอกเบี้ยค่อนข้างถูกก็จะเอามาหมุนได้เป็นทุนหมุนเวียนกับการซื้อวัตถุดิบสร้างบรรจุภัณฑ์ถ้าวันนี้ไม่มีธกส.ที่เข้ามาช่วยต่อยอดทางธุรกิจพี่ก็คงมีปัญหามากอันนี้ยิ้มออกภูมิใจที่เราทำได้แล้วทำได้คิดว่าทำได้ดีด้วย
ก็โชคดีนะครับที่รู้จักธกส.นะครับที่ได้ช่วยสนับสนุนเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญที่อยากจะส่งเสริมผู้ประกอบการรายเล็กๆในท้องถิ่นเนี่ยให้สามารถผลิตสินค้าเกิดการจ้างงานในชุมชนทำให้ธุรกิจเติบโตได้นะครับ ธุรกิจปอเกียบกุ้งได้เติบโตขึ้นมาได้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากธกส.นะครับขอบคุณมากครับ
ปีไหนนะคะลำไยออกมาเยอะทำให้ราคาตกต่ำมาก คนรุ่นแม่เขาก็มารวมตัวกันเพื่อจะมาแปรรูปลำไยให้ได้มูลค่าที่สูงขึ้น แต่ว่าแปรรูปแล้วมันก็ได้ราคาจี๊ดเดียวเองค่ะ จึงเอาความรู้ของคนรุ่นเก่า ความคิดของคนรุ่นใหม่ มาผสมผสานกัน เพื่อให้เกิดสินค้าที่มีคุณภาพ ก็คิดว่าเราต้องหาเงินทุนละ ไม่มีที่ไหนให้เรากู้เงินเลย เพราะเราเป็นวิสาหกิจชุมชน ไม่มีหลักประกันอะไรเลย คงไม่มีวันนี้แล้วค่ะ ถ้าไม่มีธกส.ธกส.ไม่ใช่แค่แหล่งเงินทุน เขาเกื้อกูลแล้วก็ผลักดันเราด้วยค่ะ ทำให้เราเป็นที่รู้จักค่ะ ถ้าไม่มีธกส.ในวันนั้น ไม่มีสวัสดีในวันนี้ค่ะ นี่ไงคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโลกค่ะ คนรุ่นใหม่นะคะ กลับมาพัฒนาสินค้าบ้านเกิดของตนเอง ถ้าชุมชนเข้มแข็งนะคะ ประเทศชาติยั่งยืนมั่นคงแน่นอนค่ะ ดีใจมากค่ะที่ทุกวันนี้ทำให้ในชุมชนนี้มีความสุขกับอาชีพที่ตนเองรัก เรามีความสุขที่ได้ทำในวันนี้ค่ะ
กลับมาที่บ้านของเราเนี่ยหันไปทางไหนก็มีแต่มะพร้าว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 คนในชุมชนของเราเนี่ยผลิตน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ออกมาเยอะเราก็เลยคิดที่จะสานฝันของตัวเองโดยการนำน้ำมันมะพร้าวในชุมชนเนี่ยเข้ามาผลิตเป็นเครื่องสำอางไม่ใช่คุณแม่ค่ะ แต่เป็นพี่ธกส.พี่ธกส.ไม่ได้เริ่มจากให้เงินทุนฟิลนะคะ แต่ให้โอกาสค่ะให้โอกาสที่ฟิลจะพิสูจน์ตัวเองว่าฟิลสามารถทำได้สามารถต่อยอดธุรกิจตัวเองได้สามารถพัฒนาสินค้าในท้องถิ่นเนี่ยออกไปให้คนนอกรู้จักสามารถพัฒนาคนในชุมชนของตัวเองให้มีงานทำให้มีแบบมีรายได้มากขึ้น ตอนนี้ค่ะ พี่ๆธกสก็เหมือนเพื่อนสนิทของฟิลที่พร้อมจะเดินไปกับฟิลตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางธกสก็ยังอยู่ข้างๆฟิลไม่เคยห่าง คอยให้คำแนะนำให้ความรู้ช่วยเรื่องออกแบบ packaging แล้วก็การตลาดการทำบัญชี บางครั้งค่ะ โอกาสก็ไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทุนเสมอไป ถ้าเราไม่ปิดกั้นนะคะ บางทีเนี่ยโอกาสนั้นอาจเป็นเส้นทางให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงได้ค่ะ ดีใจที่ทำสำเร็จค่ะ
กว่า 50 ปีที่ผูกพันดูแล ธกส เป็นมากกว่าธนาคาร